รู้สึกว่ามาโรงเรียนบ้านดงยางน้อยดอนตาล เจอต้นไม้เพียบแล้วครับพี่น้อง นอกจากต้นยางแล้วตัวนี้ ต้นยางนานะครับ ตัวนี้ก็คือต้นพยุงครับพี่น้อง มีหลายต้นเลยนะครับนี่ ทั้งแถวเลยครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะ เจ๋งๆ พยุงประดู่ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย ไม้แพงด้วย แต่ว่าอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ กฎหมายกันไม่รู้เป็นไง ไม่ให้ใช้งานนะ น่าเสียใจกับประเทศก็อย่างนี้แหละนะ กฎหมายที่ไม่ให้ใช้งานไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าทำอะไร ทำกฎหมายออกมาให้มันใช้ได้แล้วก็ทำกฎหมายลูกออกมาคุมหน่อย ผมว่ามันน่าจะใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องปล่อยทิ้งขว้างๆ